เริ่มมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราหรือจะพูดว่าบางส่วนที่รู้สึกแบบขัดแย้งรู้สึกเสียผลประโยชน์จากสิ่งที่เราพูดก็จะเริ่มรวมตัวกัน และคนพวกนี้ก็จะทำอะไรบางอย่างในการที่จะแบบ ตอบโต้เราซึ่งอาจารย์เบียร์โดนแน่ๆค่ะ โดนแน่ๆโดนแน่ๆ โดนแน่ๆซึ่งอาจารย์ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง มันจะมี แต่อะไรก็ปกป้องอาจารย์เบียร์ไม่ได้ อะไรก็ปกป้องอาจารย์เบียร์ไม่ได้นอกจาก ความจริง ถ้าตราบใดอาจารย์เบียร์เอาหลังอิงธรรมะไว้เอาหลังอิงวินัยไว้เอาหลังอิงธรรมเอาหลังอิงวินัยอะไรก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ ดิฉันไม่ได้ว่าเข้าข้างอาจารย์เบียร์นะแต่ถ้าตราบใดอาจารย์เบียร์เอาหลังอิงธรรมเอาหลังอิงวินัยไว้อะ ต่อให้ร้อยคำครหานะคะต่อให้ร้อยคำว่าหลายก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะอาจารย์เบียร์มีที่มั่นอันมั่นคง ไม่มีเกาะอะไรเสมอด้วยธรรมไม่มีธรรมะทีปา ธรรมะสรณา ธรรมะทีโปธรรมะสรโนธรรมะทีปาธรรมะสรณา ไม่มีที่พึ่งอื่นที่เสมอด้วยธรรมไม่มี เอาหลังอิงธรรมไว้อะไรจะทำอะไรได้อะ เอาก็หลังอิงธรรมอะมึงจะคัดง้างกับธรรมเหรอ มึงจะคัดง้างกับธรรมได้ไงอะ จะคัดง้างกับธรรมได้ไง ถ้าตราบใดสิ่งที่เขาพูดมันเป็นไปโดยธรรมอะ เป็นไปโดยธรรมเป็นไปโดยวินัยอะมึงจะไปคัดง้างกับธรรมได้ไง ยิ่งคัดง้างมันก็ยิ่งเข้าตัวมึงมันเหมือนสะท้อนนะมันก็สะท้อนกลับหามึงหมดอะ <laughs> ยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวเองอะ ก็ที่เห็นมาทั้งนั้นเลยอะก็ไปออกรายการอะ โดยไปออกรายการไปนั่งถกนั่งเถียงสุดท้ายแล้วก็แบบ มันก็มีแต่ย้อนหากลับไอ้ตัวคนที่ไปคัดง้างอะ เอา คุณจะเอาสิ่งที่ไม่สะอาดมาชำระล้างสิ่งที่สะอาดมันเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณจะเอาสิ่งที่เป็นอสัตมาชำระล้างสิ่งที่เป็นสัจจะมันไม่ได้หรอกค่ะ จะเอาอธรรมมาชำระล้างธรรมะมันเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นว่าอาจารย์เบียร์จะพูดสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมสิ่งที่ไม่ใช่วินัย นั่นแหละ นั่นแหละ มันถึงจะอีกเรื่องนึงแต่ถ้าตราบใดอาจารย์เบียร์เขายังพูดสิ่งที่เป็นธรรมเป็นวินัย เป็นสัจจะ เป็นความจริงอยู่ใครจะไปคัดง้างใครจะไปคัดง้างใครได้อะ <laughs> ยกมาเป็นข้อๆนั่นแหละ โอ้ยโดนหนักกว่านี้ดิฉันโดนหนักกว่านี้ดิฉันก็โดนหนักกว่านี้ ดิฉันโดนหนักกว่านี้ ดิฉันก็โดนพอถึงจุดหนึ่งต้องเตรียมตัวมันต้องโดนอยู่แล้ว กระแสสังคมมันเป็นแบบนี้แหละพอเราขึ้นไปถึงจุดหนึ่งไปแตะระดับหนึ่ง มันคือมันสุดแล้วมันพีคสุดแล้วแน่นอนพอเราไปถึงจุดนั้นที่ คนรู้จักเรากว้างขวางมากขึ้นไม่ใช่แค่เฉพาะกลุ่มแล้วแต่ก่อนคนรู้จักอาจารย์เบียร์แค่เฉพาะกลุ่ม มีเยอะแต่มันก็ยังไม่ได้มากเท่าอย่างที่เป็นทุกวันนี้ ทุกวันนี้คนทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักแกหมดแล้วก็คนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ตรงข้ามกับอาจารย์เบียร์ซึ่งอาจารย์เบียร์ไปแตะความเชื่อของเขา ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะออกมาคัดง้างกับอาจารย์เบียร์ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติค่ะอันนี้มันเป็นสัจธรรมมันเป็นเรื่องปกติ ก็ต้องยอมรับ ก็ต้องยอมรับค่ะแล้วเราก็ปิดช่อง มาโลกาสั่งและพันตุอะไรว่ามันจะมี มาโลกาสั่งมาโลกาสั่ง มาโลกาสั่ง และพันตุเมมันมีบทสวดอะขออย่าให้มารได้ช่องอะ เคยสวดไหมบทสวดธรรมวัตรอะ มันจะมี ก็แค่อย่าให้เขาได้ช่องไม่ได้บอกว่าคนที่เห็นต่างกับอาจารย์เบียร์เป็นมารนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มาโลกาสั่งและพันตุมานั่นอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละที่เราสวดบทธรรมะ นั่นแหละ ก็อย่าให้ได้ช่องคำว่าอย่าให้มารได้ช่องมันไม่ได้แปลว่า เราจะบอกว่าคนอื่นเป็นมารแต่มันหมายถึงจิตใจเราด้วยว่า ยิ่งมีคนตามเราเยอะมีคนว่าเราเยอะเรายิ่งต้องแบบ ตอนเนี้ยอาจารย์เบียร์แม่นแม่นหลัก มีสติก็มีอยู่แหละไม่ได้ว่าไม่มีแต่ว่ายิ่งมีคนจ้องมากขึ้นอาจารย์เบียร์ก็ยิ่งต้องเอาสติ support ตัวเองมากขึ้นเอาหลักธรรม support ตัวเองเยอะขึ้นมากกว่าเดิม เพื่อไม่ให้มารได้ช่อง เพื่อไม่ให้ตัวเองเผลอไปหลุดพูดอะไรที่เป็นการแบบ ที่คนอื่นจะแบบหยิบยกเอาไปสร้างประเด็นได้หรือว่าปิดกั้นช่องจากการที่คนอื่นจะมาค่อนแคระจะมาว่ากล่าวได้ก็ต้องมาโลกาสร้างและพันตุมา นั่นแหละ ก็อย่าให้มารได้ช่องทั้งมารที่อยู่ในใจเราด้วยทั้งคนอื่นที่ไม่หวังดีกับต่อเราด้วยมุ่งประทุษร้ายต่อเราด้วยก็อย่าให้เขาได้ช่อง แค่นั้นก็จบ แค่นั้นนะก็จบ ก็จบ มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ เราปฏิเสธไม่ได้เป็นเรื่องปกติค่ะ นัตถิโลเกอนินทิโตผู้คนที่ไม่ถูกว่าร้ายไม่มีในโลกเด็ดขาดไม่ว่าจะพูดถูกแค่ไหนไม่ว่าจะพูดถูกแค่ไหนพูดดีแค่ไหน มันไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะทำให้เราแบบ ปราศจากการถูกตำหนิติเตียนมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราจะไปเก่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ไง เราจะไปเก่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ไงพระพุทธเจ้ายังถูกค่อนแคะว่าร้าย มันเป็นเรื่องปกติไม่ว่าคนดีหรือไม่ดีก็โดนว่าร้ายเหมือนกันหมด เหมือนว่าร้ายโดนว่าร้ายเหมือนกันหมดมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ นะไม่ว่าเราจะเป็นคนดีคนไม่ดีทำถูกทำผิดมันก็โดนค่อนแคะว่าร้ายทั้งนั้นแหละ นะคะ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนพาลไม่เป็นประมาณ คนพาลไม่เป็นประมาณในการนินทาและสรรเสริญพระเจ้าไม่ให้เราถือถ้อยคำของคนพาล พระเจ้าบอกว่าบัณฑิตต่างหากที่เป็นประมาณในการนินทาและสรรเสริญหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ามีคนมาติเตียนเรา ถ้ามีคนมาติเตียนเราสิ่งที่คนอื่นติเตียนสิ่งที่คนอื่นติเตียนคล้อยโดยธรรม คล้อยโดยอรรถคล้อยโดยธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์ของเราเราก็รับฟัง แล้วเราก็เอามาปรับ คนชี้โทษเหมือนชี้ขุมทรัพย์ใช่ไหมถ้าคนที่ตำหนิเราเป็นบัณฑิต เป็นบัณฑิตที่เราเห็นว่าเขาควรแก่การที่จะมาตำหนิติเตียนเราเราก็ฟัง เพราะเขาเป็นบัณฑิตบัณฑิตชี้โทษเหมือนชี้ขุมทรัพย์ เราก็ฟังแต่ถ้าคนที่มาตำหนิเราเป็นคนพาล เป็นคนพาลที่ไม่ได้เตือนเราว่าเราโดยอรรถโดยธรรมเพียงแต่ด่าเราว่าเราเพราะเราดันไปพูดหรือไปทำอะไรบางอย่างที่ไปขัดผลประโยชน์มันไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปฟังค่ะไม่นับเป็นบัณฑิต คนที่พูดเพื่อปกป้อง ผลประโยชน์ตัวของมันเองไม่ได้ปกป้องอรรถปกป้องธรรมไม่นับเป็นบัณฑิตค่ะมันเป็นคนพาล เวลามันพูดมาทุกอย่างมีแต่ว่า พูดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของมัน ปกป้องรายได้มันปกป้องผลประโยชน์มันไม่ต้องไปฟัง มันเป็นคนพาลมันไม่ได้เป็นบัณฑิต เถียงแบบมาแบบเถียงแบบข้างๆคูๆ เถียงแบบข้างๆคูๆเถียงไปเรื่อยเถียงแบบไม่มีหลักมีการไม่มีเหตุมีผลไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปฟัง แต่ถ้าคนที่มาตำหนิเราเป็นบัณฑิต เป็นบัณฑิตที่ ไม่ได้มีผลประโยชน์ที่ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ทำเพราะเห็นแก่ธรรม เห็นแก่วินัยเห็นแก่ธรรมเห็นแก่วินัยเราถึงค่อยไปฟัง ซึ่งก็มีไม่ใช่ไม่มีนะคะ ซึ่งก็มีไม่ใช่ไม่มี ก็เลือกฟังเอา ใช่ไหม ที่ฉันก็งงเหมือนกันจะบอกมีพระที่บอกว่าเชื่อหมอดูได้60แล้วไม่ใช่แค่นี้นะเขาบอกว่าเขาไม่ให้ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่านะเห็นมีพระรูปหนึ่งบอกว่าไม่ให้ราคากับฆราวาสที่สอนธรรม ไม่ให้ราคา โอ้โหพูดอย่างนี้นี่ไปงัดกับพระพุทธเจ้าเลยนะ พูดอย่างนี้ไปงัดกับพระพุทธเจ้าเลยนะ เพราะว่าในความเป็นจริงข้อเท็จจริงแม้แต่ในสมัยพุทธิกาลอุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงธรรมทรงวินัยมีเยอะแยะ มีผู้ทรงธรรมทรงวินัยมีเยอะแยะพระอยู่ในบ้านเยอะกว่าพระที่อยู่ในวัดอีก พระที่ครองเรือนมีตั้งเยอะแยะสมัยพุทธกาล อนาถนางวิสาขาเอ่ย โอ้เยอะแยะมากมายไปหมดที่บรรลุธรรมเป็นพระอริยะและอยู่บ้านไม่ได้อยู่วัดน่ะ โอ้โหบอกว่าไม่ให้ราคากับฆราวาสสอนธรรมอันนี้กำลังจะไปงัดกับพระพุทธเจ้าดิฉันนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าลาภสักการะจะฆ่าบุรุษเลวทรามดิฉันไม่ได้ว่าพระรูปไหนเลวทรามนะแต่พระพุทธพจน์บอกอย่างนี้ เพราะว่าในสมัยพุทธกาลมันมีพระรูปหนึ่งดิฉันจะพูดให้ฟังนะ และดิฉันอยากเตือนว่าอยากเตือนพระหลายๆรูปนะว่าอย่าทำตัวเหมือนพระรูปนี้ ก็คือพระรูปนี้เนี่ย เป็นพระที่มีโยมที่นับถือมากก็จะไปฉันที่บ้านโยมคนนี้เป็นอุบาสิกาไปฉันและโยมก็จะฟังธรรมจากพระรูปนี้เหมือนเป็นโยมส่วนตัวเป็นโยมที่ศรัทธาส่วนตัว พอวันหนึ่ง โยมผู้หญิงคนนี้แกก็ทราบข่าวที่ พระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ใกล้กับหมู่บ้านแกแกก็อยากจะไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า เนี่ยดิฉันสอบได้ ปริญญานะประโยค 1-2 ก็เพราะเรื่องนี้แหละนิด ชาดกไม่ใช่ชาดกธรรมบทเรื่องเล่าในพระธรรมบท โยมผู้หญิงคนนี้แกทราบว่าพระพุทธเจ้า มาประทับอยู่ในเมืองใกล้หมู่บ้านของแกแกก็อยากจะไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แกก็อยากจะไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือ มีพระมาโปรดที่บ้านนั่นแหละมีพระมีภิกษุมาโปรดที่บ้านได้ทำบุญได้ให้ทานได้อยู่ในศีลในธรรมก็คิดว่า องค์พระศาสดาเสด็จมาเองก็อยากจะไปฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระศาสดา ก็มีความคิดว่าอยากจะไปฟังธรรมกับพระเจ้า แต่ว่า พอพระรูปเนี้ยทราบว่า อุบาสกอุบาสิกาก็คือผู้หญิงโยมผู้หญิงของตัวเองอยากจะไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าก็เกิดความกลัว กลัวอะไรกลัวว่าตัวเองจะเสื่อมจากลาภและสักการะเพราะถ้าโยมผู้หญิงไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าแล้วจะไปศรัทธาตัวพระพุทธเจ้า แล้วก็ไม่อุปถากตัวเอง ดูดิ ดูความคิดของพระสมัยพุทธกาลดิพระเจ้าบอกว่ามีความปรารถนาลามกมีความคิดลามก มันมีพระแบบนี้อยู่จริงนะพระที่กลัวตัวเองกลัวว่าตัวเองจะเสื่อมจะเสียจากลาภสักการะแล้วก็แบบ ทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ อุบาสิกาคนนี้ไปฟังธรรมกับพระเจ้าแต่สุดท้ายนางก็ไป เพราะว่ามีใจมีฉันทะและมีความตั้งใจว่าอยากจะไปฟังก็ไปฟังธรรม วันที่นางเดินทางไปฟังธรรมกับพระเจ้าพอพระรูปนี้ มาที่บ้านไม่เจอผู้หญิงคนนี้ไม่เจอโยมผู้หญิงคนนี้ก็ถามคนในหมู่คนในบ้านว่า โยมไปไหนสีกาไปไหนโยมไปไหนพอทราบว่าไปฟังธรรมกับพระเจ้าพระรูปนี้ก็รีบตามไปที่พระเชตวันจำไม่ได้นะว่าที่ไหนก็รีบตามไปตามโยมผู้หญิงคนนี้ไปในที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรม โอ้โหพอไปถึงปุ๊บนะด้วยความปรารถนาลามกไงเป็นภิกษุลามกไง คำว่าลามกนี่ไม่ได้แปลแค่ว่าเป็นเรื่องเพศนะ คือมีความคิดไม่ดีอ่ะมีความคิดไม่ดีอ่ะ ก็ ไปยืนต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วก็บอกกับพระพุทธเจ้าว่า พระองค์อย่าแสดงธรรมอะไรพระองค์อย่าแสดงธรรมอะไรที่มันลึกซึ้งไม่อยากจะแสดงธรรมอะไรให้ผู้หญิงคนนี้ฟังเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้สติปัญญาไม่ดีฟังธรรมของพระองค์แล้วก็ไม่เข้าใจหรอก ไม่ต้องไปแสดงธรรมอะไรที่มันลึกซึ้งไม่ต้องแสดงธรรมอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเพราะว่า ถึงต่อให้แสดงไปโยมผู้หญิงคนนี้มันก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันโง่ ดูดิขนาดเขาให้ข้าวให้น้ำกินนะ ยังไปบอกเขาว่าเขาเป็นคนโง่เพราะเพียงเพราะกลัวว่าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วจะทิ้งศรัทธาในตัวเองไปศรัทธาพระพุทธเจ้า โอ้พระเจ้าก็เลยแสดงธรรมโปรดทั้งอุบาสิกาแล้วก็ตำหนิพระรูปนั้นเลยว่ามีความปรารถนาลามก กาอะไรวะ ลาภสักกาโลกาปุริสร้างหันติลาภสักการะย่อมฆ่าภิกษุที่มี ความปรารถนาเลวทราม เนี่ยดิฉันไม่แปลกใจเลยดิฉันไม่ได้ว่าพระรูปไหนมีความปรารถนาเลวทรามนะแต่มันเห็นอยู่ว่า โอ้โหพอแบบคนไปฟังธรรมกับฆราวาสด้วยกันเริ่มออก มาแล้วเริ่มออกมาว่านั่นว่านี่ว่าโน่น กลัวตัวเองจะเสื่อมจากลาภสักการะ กลัวว่าคนฉลาดขึ้นแล้วจะไม่ตัวเองจะเสื่อมจากลาภสักการะคนไม่ไปทำพิธีคนมีความตื่นรู้คนปฏิบัติธรรมอยู่บ้าน คนเริ่มไม่สนใจพิธีกรรมและหันเข้าหาการปฏิบัติหรือการฟังธรรมโดยที่ไม่เสียเงินเสียทองกลัวและกลัวตัวเองจะเสื่อมจากลาภสักการะโอ้โหรีบออกมา support ใหญ่เลยรีบออกมา support หมอดูรีบออกมา support ไสยศาสตร์ว่ามันมีจริงในพระไตรปิฎกนู่นนี่นั่น โอ้โหสุดๆสุดๆเลย สุดๆเลยถ้าดิฉันไหว้พระพวกนี้นะดิฉันไปไหว้อาจารย์เบียร์ดีกว่า โอ้โห สุดๆเลยมันเห็นไงว่าที่พูดเพื่ออะไรไงเรามองออกไงว่าที่ออกมาพูดกันเนี่ยพูดเพื่ออะไร ไม่ได้พูดเพื่อปกป้องธรรมปกป้องวินัยแต่พูดเพื่ออะไรก็เห็นอยู่ ถ้าพระที่ท่านมีแนวคิดหรือคำสอนที่มันเป็นไปเพื่อการประกาศพุทธธรรมจริงท่านไม่มีปัญหาเลย หลวงพ่อพยอมไม่เห็นมีปัญหาเลย หลวงพ่อพยอมแกไม่เห็นกลัวจะเสื่อมจากลาภสักการะเลย อ่ะถ้าเบียร์ตื่นธรรมไม่ดีจริง อาจารย์พยอมว่าไปแล้ว อาจารย์พยอมไม่เห็นว่ากลัวเลยว่าจะตัวเองจะเสื่อมจากลาภสักการะ ไม่เห็นจะเสื่อมเลย ไม่เห็นกลัวเลย <laughs> ไม่เห็นจะกลัวเลย แต่ทำไมรูปอื่นกลัวก็ต้องคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ ดิฉันอาจจะมองโลกในแง่ร้ายนะเขาอาจจะไม่ได้กลัวก็ได้ ซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าดิฉันมองแบบนี้ ท่านอาจจะบอกว่าไม่อาตมาไม่ได้กลัวอาตมาก็แค่พูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็สุดแล้วแต่นะคะท่านดิฉันก็ไม่ได้เหมารวมท่านไม่ได้ว่าท่าน ก็ช่วยกันออกมาพูดค่ะ ก็ช่วยกันออกมาพูดค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะดิฉันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าดิฉันก็แค่หนึ่งคนก็หนึ่งเสียง หนึ่งคนก็หนึ่งเสียง ทุกคนมีสิทธิ์พูดได้หมด ทุกคนมีสิทธิ์โต้แย้งเบียร์ตื่นธรรมได้หมด มันก็ต้องแฟร์กัน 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 ใช่ไหม พูดได้ ก็ดีออก คนจะได้แบบมุมมองวิธีคิดเยอะๆ ส่งของขวัญให้ได้นะคะ เสื้อสวยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ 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 คุณแพรรี่มาเล่าอีกค่ะ ก็พูดได้พูดเรื่อยๆค่ะ ทุกเรื่อง นู่นนี่นั่นส่งของขวัญให้ได้นะคะ ในไลน์นี้ก็ส่งของขวัญมาให้ได้ ส่งของขวัญมาให้ได้ค่ะ